สวัสดีค่ะ พี่น้อง มากินอาหารเช้านำกันค่ะ มิวสลีค่ะพี่น้อง มิวสลี ผลไม้ องุ่น บานาน่า แล้วก็อันนี้คือ <laughs> แซนด์วิช พี่น้องคะ กินอยู่ที่ทำงาน กินอยู่บ้านกินบ่ทัน <laughs> ภารกิจหลาย มาค่ะมา ตอนนี้เวลาประมาณ 3 โมงครึ่ง เข้ามากะเตรียมของเนาะ เตรียมเคาน์เตอร์ แล้วกะจัดเคาน์เตอร์ <laughs> ตัดไปหนึ่งหัว ตัดไปหนึ่งหัว เออ สองหัว ตัดไปสองหัวแล้ว ก็เลยแบบพักกินอาหารเช้าก่อนพี่น้องจ๋า มาค่ะมา องุ่น สีเขียว สีแดง ไม่มีเมล็ดพี่น้อง หวานหวาน วันนี้วันที่ 9 พฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ฝนตกพี่น้อง ตกหมดคืน เช้านี่ก็ตกอย่างหนัก มาทำงานก็ใส่หมวกมา จอดรถแล้ว ฝนเทลงมา เอาหมวกมานำ มือก็ถือของมาลุงตุงนัง อันนี้เป็นแซนด์วิชสำหรับกลางวันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามากินแซมกัน ผักต้ม ไข่ดาวพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เตรียมส่งวิดีโอนะพี่น้องเนาะ ส่งวิดีโอ เตรียมอาหารให้ลูกชายไปโรงเรียน เตรียมอาหารให้ตา เลยสาย หมดเวลา มื้อนี้มาเฮ็ดงานสายพร้อม มิวสลีพี่น้อง ใส่โยเกิร์ต ใส่นม ก็เตรียมง่ายพี่น้องจ๋า เตรียมง่ายแต่บ่มีเวลากิน กินกล้วยจักหน่อยพี่น้อง เขาเจ้าตัดอยู่ <laughs> หมู่ตัด พากันตัด ไมโล ไมโล Breakfast.
How are you?
Good, thank you.
Good.
เพื่อนร่วมงานพี่น้อง มิสเตอร์กรีน ใจดีใจดี เฮ็ดงานเก่งๆ บ่ขี้คร้าน บ่มีลูกมีเต้า เก็บเงินได้ก็ไปเที่ยว มีความรับผิดชอบในการทำงาน บ่มีลูกมีเต้า อายุก็เกษียณแล้ว ยังเฮ็ดงานฟูลไทม์อยู่พี่น้อง ขยันคัก เพิ่นไปเที่ยวอเมริกา เขาก็กลับมา เพิ่นมีแฟนอยู่อังกฤษ แฟนเพิ่นรวยๆ ได้แฟนรวย เว้าเรื่องของเพิ่นก็บ่สมควรดอก แต่ว่าพูดถึงอะ ชื่นชมนะ ชื่นชมเพิ่นเป็นคนดี ได้แฟนกับแฟนรวย แฟนดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เฮาอะโชคดี ที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีพี่น้อง ข้อยโชคดีครับ <laughs> เบิ่ง พี่น้องจ๋า นี่ผู้จัดการมาซื้อไว้ ผลไม้เต็มตู้อยู่ บ่มีคนกิน มีแต่ข้อยกิน คนอยู่นี่เพิ่นบ่มักผลไม้ เขาสิมักหยังมาติ มักพวกข้าวต้มขนมมาติ เยอะแยะ กินกับกาแฟ กาแฟ แต่เฮามักผลไม้พี่น้อง โชคดี <laughs> บ่มีคนแย่งกิน <laughs> ผู้จัดการผู้ชายอะ เพิ่นเกษียณแล้วล่ะ ก็ยังเฮ็ดงานฟูลไทม์พี่น้อง เงินบ่อึดบ่อยาก มันซื้อมาให้พวกเฮากินน่ะ ซื้อเงินส่วนตัวเพิ่นน่ะ บ่แม่นเงินบริษัทเด้ เพิ่นเฮ็ดแต่บุญ สุขภาพเพิ่นแข็งแรง ลาวก็ฉลาดหลาย มีเงินก็ซื้อมาให้เพื่อนร่วมงานกินนะพี่น้อง ให้ลูกน้องกิน ข้อยก็ว่าลาวมีบุญเนาะ ข้อยอวยพรให้ลาวซุมื้อ <laughs> ให้ลาวสุขภาพแข็งแรง ซื้อมาขนมข้าวต้ม ซื้อแบบบ่มีคนกิน <laughs> มีแต่ข้อยกิน แล้วเดี๋ยวก็เอากลับบ้านไปลูกชาย ซื้อมา เดี๋ยวก็ซื้อมา ซื้อทุกอาทิตย์นะ อาทิตย์ละสองรอบสามรอบ พี่น้อง มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ มื้อนี้อยู่ที่ทำงานวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เนาะ ฝนตกค่ะ เมืองออกแลนด์ ขอลาไปเฮ็ดงานก่อน ขอบคุณค่ะ